จักรวาลด้อมส้มนี่ทุกคนคะพริตตี้สาวได้ส่งเรื่องร้องเรียนผู้ช่วยสสกทมพรรคส้ม
ทำไม
โกงเงินโกงเงินฮะโกงเงินจำนวนหลักแสนบาทไปที่พรรคตั้งแต่เดือนกันยายนปีหกแปด
เอาเหรอ
พรรคมีโทรศัพท์กลับมาแค่ครั้งเดียวอ้างว่าไม่ได้เป็นสสไม่รู้จะดำเนินการอย่างไร
อืม
แต่ที่น่าเจ็บใจและเหมือนกับตบหน้าผู้เสียหายพรรคส้มยังใช้คนดังกล่าวเป็นแกนนำถือโทรโข่งหาเสียงให้กับผู้สมัครพรรคส้มอยู่เลยค่ะ สรุปพี่เท้งจะไม่ทำอะไรเลยหรือคะพรรคประชาชน People Party เนี่ยครับมีหนังสือ
อืม
หนังสือร้องเรียนด้วยนะครับปรากฏอยู่แต่พี่เท้งก็ยังคงยืนหยัดถือส้มลูกเดียวอยู่อย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับจักรวาลด้อมส้มเช่นเดียวกันเบรกสองข่าวห้าท่านผู้ชมครับกลับไปนิดนึง ทุกคนคะมีส้มมีเทาอีกแล้วค่ะในโบ๊ทอดีตผู้ช่วยสสกทมพรรคส้ม ได้ยืมเงินพริตตี้สาวหลักแสนในช่วงเดือนมกราคมปีหกแปดถึงเดือนมีนาคมปีหกแปดอ้างว่าไปใช้ในกิจกรรมทำพื้นที่
หา
เมื่อถึงกำหนดคืนได้บ่ายเบี่ยงผัดผ่อนไปเรื่อยจนเจ้าทุกข์ไปฟ้องศาลคดีแพ่งให้เจ้าตัวชดใช้แต่ก็ไม่ยอมชดใช้ระหว่างนี้ในโบ๊ทยังได้รับการสนับสนุนจากพรรคส้มให้ทำงานอยู่กับพรรคทำงานในกรรมาธิการและไปช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครพรรคส้มอย่างต่อเนื่องพริตตี้สาวได้แจ้งเรื่องทั้งหมดไปที่พรรคไปที่อดีตสสและผู้สมัครพรรคส้มแต่เรื่องก็เงียบไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่อย่างใดพรรคส้มและไอซ์เคยบอกว่ามีส้มไม่มีเทามีเทาที่ไหนเราจัดการ
อืม อืม
แต่ก็เป็นแค่ลมปากเป็นแค่ลมตดที่มีแต่กลิ่นเหม็นยังสนับสนุนให้คนมีคดีทำงานกับพรรคและไม่ช่วยเหลือผู้เสียหายแต่อย่างใดปลผู้เสียหายท่านใดโดนหลอกลวงจากคนพรรคส้มแจ้งสายด่วน inbox เพจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพจจักรยานด้อมส้มจักรวาลด้อมส้มนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ สสรุปคือ ผู้ใครใครใครหลอกใครนะ
คือไปหลอกเงินเขาอะ ผู้ช่วยสสไปหลอกเงิน
ผู้ช่วยสสไปไปหลอกเงินจากพริตตี้สาว
จากพริตตี้สาว อ่าสองแสนไปยืมยืมแล้วไม่คืนนะเอาง่ายๆพริตตี้ไม่รู้ขายอะไรเขาไม่ได้แจ้งมาพี่อ่าเป็นพริตตี้กันแล้วกันมันมีรูปหลายรูปแบบอืม
พริตตี้ทำขายอะไร อ่าเป็นพริตตี้ และผู้ช่วย ผู้ช่วยสสเนี่ยไปยืมเงินพริตตี้สองแสนแล้วไม่ได้คืน
ใช่ ไม่คืนเขา
จนบัดนี้ก็ไม่ได้คืน
ก็ไม่คืนครับ
เขาก็เลยดำเนินการทางกฎหมาย
เขาก็เลยฟ้องครับคือแจ้งสสแจ้งผู้นำพรรคไปแล้วแต่พรรคมันก็เงียบไง
แล้วพรรคแบบนี้พวกคุณยังจะแบบส่งเสริมอีกเหรอสอระยังส่งเสริมอีกเหรอ
อืม <laughs> ก็ไม่ดูเลยแล้วกันนะฮะ
เออ สอระอ่ะ ก็ดูเอาละกันอ่ะ
อืม
คือเรามีนักการเมืองดีๆมากมายนะถ้าเปรียบเทียบกันแล้วอ่ะนะ
โอ้โห
ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงถ้าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะนะ
เออ
ไม่ใช่การล้มล้างและทำลาย
ใช่
ถ้าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลง คุณมีสสให้เลือกอยู่ในตลาดการเมืองตอนนี้เต็มไปหมดเลยนะ
อืม
แต่ถ้าคุณต้องการการล้มล้างและทำลาย
นั่นแหละ
คุณใบส้มเลยอืม
<laughs> ชัดเจน
ชัดเจน
เนี่ยอย่างที่วัดตูนเขาบอกเนี่ยนะครับ
อืม
ชี้คนอื่นแล้วยังไงต่อ
อีกสามนิ้ว
ดูนะฮะ อ่าแกแกน่ะเทาไปว่าไปว่าคนอื่นเขาแกน่ะเทา
อีกสามนิ้ว อืม
สามนิ้วชี้กลับเข้าหาตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
นิ้วโป้งไม่ได้กลับนะฮะแต่สามนิ้วชี้เนี่ยมันกลับเข้าหาตัวเอง
ใช่